ก่อนที่น้องๆจะมานั่งคุยกับทีมงานอ่ะก็บอกเขาถามว่าพี่เอไหนเล่าให้ฟังที่เปิดร้านนี้ตอนนี้ทำยังไง mindset ยังไง passion ยังไง ก็เลยเล่าให้ฟังว่าตอนแรกอ่ะเปิดมาเพื่อจะขายพะโล้ใช่ป่ะคะแล้ว
ครับ
ครับ
ก็ปรากฏว่าอยากทำร้านให้สวย เหมือนกับว่าคนไปมานั่งกินอยู่ร้านนี้เหมือนนั่งอยู่บ้านพี่เอเหมือนโคมไฟเนี้ยมันเป็นโคมไฟเดียวกับที่บ้านพี่เอมีอย่างเนี้ยเหมือนเออเนี่ยเหมือนเสาไฟแต่ละดวงไอ้เนี้ยให้เหมือนกินอยู่กับร้านตัวเองทำไปทำมานะคะ
แบบนี้เลย
รวมค่าใช้จ่ายแล้วอ่ะหมดไปเกือบสิบล้าน
ตกแต่งเหรอพี่
ทั้งหมดทั้งค่าเซ้งค่าอะไรแบบนี้พี่เอมาเซ้งตอนบรรทัดทองที่ตอนเมื่อ
อ๋อ
เจ็ดเดือนที่แล้วอะแต่ปรากฏว่าพี่ทำอยู่
อ่ะ พลิกทิก
เจ็ด เดือนอะทำเสร็จปรากฏว่าไม่มีคนเดินอยู่แถวนี้เลยอย่างเงี้ย
อ้าว
พี่ก็เลยต้องนั่งเรียกเออเรียกแขกอีกรอบไปเนี้ยค่ะเนี่ยทุกวันนี้พี่ต้องเลยมานั่งอยู่ที่ร้านทุกวันนั่งทำกับข้าวให้ทุกคนกินเนี่ยค่ะใครมากินที่ร้านครัวบ้านเอเนี่ยเหมือนกับเป็นถูกรางวัลเพราะว่าพี่เออยู่ด้วยอ่ะพี่เอจะแถมเหมือนมาสั่งสามอย่างถ้าพี่เอนั่งอยู่ด้วยพี่เอก็แถมไปอีก
ครับผม
สี่ห้า อย่างไอ้เนี้ย
ฮะ
พี่เอก็เลยรู้สึกว่าถ้าเราคิดว่าเราจะเอากำไรจากร้านนี้เราคงเครียดเพราะว่ามันคงไม่ได้แล้วเพราะว่าน้องเข้าใจว่า
ครับ
น้องเข้าใจเปล่าเหมือนเหลือสัญญาอีกหนึ่งปีอ่ะหนึ่งปีก็สิบสองเดือนพี่จะทำกำไรเดือนละล้านได้ยังไงนึกออกก็มันไม่ได้นึกออกก็เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเครียดถ้าเราคิดแบบนั้นเราก็ mindset ใหม่เราก็คิดว่าเออถือว่าทำกับข้าวให้คนที่รักเราอ่ะเขากินแค่นี้ก็เป็นความสุขแล้วเดี๋ยวเราหาเงินจากวิธีอื่นเหมือนพี่คัตโตะแบบนี้มานัดเจอสาวเวลาพี่คัตโตะได้จีบสาวก็แบ่งเงินให้พี่เอบ้างเข้าใจเปล่าเวลามีรายได้อยากทานทำธุรกิจก็คือเหมือนกับเป็นการนัดนัด
อ๋อ
match หรือว่านัด
อ๋อ
business ธุรกิจกันแล้วก็เดี๋ยวพี่เอไปทำธุรกิจด้วยบางทีเงินที่ได้จากธุรกิจที่ร่วมกับพี่เออ่ะมันได้คุ้มมากกว่าที่พี่เอรอกำไรจากร้านนี่เนี่ยเออ
ครับผม โอ้โห
mindset พี่เอเลยก้าวกระโดดไปอีกขั้นหนึ่งเพื่อจะไม่มารอแค่ขายอาหารแต่รอเพื่อจับแพะมาชนแกะกันที่บรรทัดทองเข้าใจเปล่า
เข้าใจ ทุกคนครับทุกคนครับผมอยากให้นักการตลาดนะครับจะเพจไหนก็ตามหรือว่าใครก็ตามเอาท่อนห้านาทีเมื่อกี้ไปตัดดูมันจะมีศิลปะของการเจรจาประมาณสักสิบกว่าอย่าง
เอาเรื่องจริงคุณคิดว่าซุนวูเรียนจากใคร
พี่เอขนลุกอ่ะคือพี่เอคิดแบบว่าจากความรู้สึกอะค่ะพี่เอว่ากำไรมันคงไม่ได้อะเราต้องทำอย่างอื่นอะถ้าเราอยู่ดักดานอยู่กับเรื่องเก่าๆเหมือนพี่กระโตอกหักแล้วดักดานอยู่กับความรักเพื่อจะชนะมันไม่ชนะหรอกเพราะฉะนั้นเราต้องข้าวกระโดดข้ามไปอีกขั้นหนึ่งเราต้องไปหาคนใหม่ให้คนเก่าเห็นแล้วก็เชิดเอออะไรแบบนี้นึกออกอ่ะพี่เอพูดถูกไหมอ่ะ
เออ ครับ ฟังไว้ฟังไว้ฟังไว้หนุ่มฟังไว้ฟังไว้หนุ่มฟังไว้
ครับผมครับ
ชวนพี่เอคุยได้นะพี่เอคุยอยู่คนเดียวเลย
เพลินครับเพลินเพลินไม่ทันจริงๆครับ
เออ เหมือนกับพี่เออ่ะมาเดี่ยวไมโครเอหรือไม่ใช่เดี่ยวไมโครโฟนอ่ะ
เพลินจริงๆครับ